ในตัวอย่างที่ 1 นี้นะครับ เราก็จะเริ่ม โดยลักษณะที่ว่าเราจะ อาจจะนำไฟล์จาก AutoCAD นะฮะเข้ามาในโปรแกรมนะครับ โดยเริ่มต้นจากนะฮะ จาก ตัวอย่างที่ 1 นี่นะฮะเราก็มาเปิด ใน AutoCAD นะครับ เนื่อง สมมุติว่าไฟล์เป็น DWG นะฮะ แล้วเราก็จะเซฟนะฮะ เซฟเป็น DXF นะครับ เราก็ นะเซฟเป็น DXF นะฮะ สมมุติว่าเป็น 2007 หรือ 2013 ก็ได้นะครับ อันไหนเวอร์ชันไหนก็ได้นะฮะ เซฟไปนะฮะ มันก็จะบอกมีอยู่แล้วนะฮะ โอเค เราก็ทับไปนะฮะ แล้วเราก็ปิดไปนะฮะ เสร็จแล้วเราเข้ามาในโปรแกรมนะครับ เอาอย่างฮะ เราก็เอาไอ้ตัวนี้ DXF เนี่ยนะฮะ เอามาไว้ในโปรแกรมนะฮะ แต่ก่อนอื่นเราจะต้อง create project ก่อนนะฮะ create project 001 นะฮะ โอเคนะฮะ เมื่อมี 001 แล้วเราก็ เอาเข้ามาวางไว้ที่ 001 นะฮะ เสร็จแล้วเราก็เปิดนะฮะ Open All Plan นี่นะฮะ โอเคนะฮะ เสร็จแล้วเราเนื่องจากว่าเราจะต้องการทำ 3D เป็นชั้นๆ ดังนั้นเราจำเป็นที่จะควรที่จะ แยกเป็นชั้นๆนะฮะ เราก็จะทำ partial save นะฮะ เรียกว่าเป็นแปลน0นะฮะ แล้วก็ แปลน1นะฮะ แล้วก็แปลน2นะฮะ แล้วก็แปลน3แล้วก็ detail นะฮะ ฉะนั้นเมื่อเราเปิดอีกทีเราก็จะพบว่ามันมีชื่อไฟล์ที่เราทำ partial save นี้ไว้นะฮะ เราก็เปิดแปลน0ขึ้นมานะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการ เปลี่ยนสีนะฮะ นะครับทำการเปลี่ยนสีนะฮะ โดยที่ ถ้าเราเข้ามาดูที่ Object Layer นะฮะ เราจะเห็นว่าเสาสีเหลืองนะฮะ คานจะสีฟ้านะฮะ โอเคนะฮะ เราอาจจะเริ่มต้นที่ ที่เสาก่อนนะฮะหลังจากนั้นเราก็ไปที่ Color แล้วก็ไปที่ Curve Layer นะฮะ แล้วก็คลิก ไปที่เสานะฮะ เสาทั้งหมดก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะคลิก สีอื่นได้เลยนะฮะ เราก็คลิกไปที่เบอร์2นะฮะซึ่งก็จะเป็น เข็มนะฮะ เสร็จแล้วก็เบอร์7นะฮะ คือขณะนี้ฟังก์ชันมันคาอยู่ที่เปลี่ยน Color แล้วไปที่ Curve Layer ฉะนั้นก็คือ เราก็สามารถที่จะ <coughs> เปลี่ยน Curve Layer ได้เลยนะฮะ โดยที่ยังคาอยู่ที่ฟังก์ชันนี้นะฮะ <coughs> คราวนี้เสาเราก็จะต้องเป็นสีเหลือง ชื่อเสาเราจะต้องเป็นสีเหลืองนะฮะ แล้วก็ชื่อฐานรากก็จะต้องเป็นสีเทาเบอร์7นี่เหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยเราก็ อาจจะต้องใช้ Search Text Group นะฮะ พิมพ์ C นะฮะ เสร็จแล้วเราก็เอาสีเหลืองเนี่ยเปลี่ยนไปที่ Curve Layer นะฮะ เสร็จแล้วก็ Search Text Group อีกทีหนึ่งนะฮะ พิมพ์ F นะฮะ เสร็จแล้วเราก็เอาสีเทาเบอร์7นี่นะฮะ เปลี่ยนไปที่ Curve Layer นะฮะ แล้วเราก็ Open All Layer นะฮะ หลังจากนั้นเราก็ Save Plan to นะฮะ Save Plan to Plan 0นะฮะ 0 -1 เมื่อเซฟเสร็จแล้วก็จะโมเดลได้นะฮะ เราก็โมเดล อันนี้เราก็จะได้เป็นฐานรากนะฮะ ซึ่งถ้าเผื่อสมมติว่าเราทำการโหลดแปลนเราจะเห็นว่ามีชื่อนี้อยู่ นะฮะ ลองคลิกโหลดแปลนก็คือแปลนฐานรากที่เราเพิ่งจะเซฟไปนะฮะ เสร็จแล้วเราก็เปิดแปลนชั้นที่1นะฮะ เปิดแปลน1ขึ้นมานะฮะ แล้วเราก็ โหลด base plan นะฮะ เพื่อที่จะดูที่ว่ามันตรงไหมนะฮะ เราก็เข้าไปดู นะฮะก็แปลว่าปรากฏว่ามันตรงนะฮะ เราก็ไม่ต้องทำการ move อะไรนะฮะ คราวนี้เราจะต้อง เปลี่ยนสีนะฮะ เอาเสาก่อนนะฮะ นะฮะ เราก็กดสีเหลืองนะฮะ แล้วไปที่ Curve Layer นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็จะเป็นคานนะฮะ ตรงนี้จะเป็นขอบพื้นนะฮะ ขอบพื้นซึ่งเป็นพื้นวางบนดิน นะฮะ เราถึงจะต้องแสดงนะฮะ แต่ถ้าเกิดสมมติเป็นพื้นทั่วไป ที่มีคานประกบอยู่โดยรอบอย่างนี้แล้ว เราไม่จำเป็นต้องไปทำขอบพื้นนะฮะ เพราะว่ามันสามารถที่จะทำได้เอง นี่มันในกรณีที่เป็นพื้นที่มีรูปร่างพิสดารนะฮะ นี่ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้าหรือนะฮะ โอเคเราก็ Search Text Group อีกทีหนึ่งนะฮะ Search Text Group นะฮะ แล้วพิมพ์ B นะฮะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยน เป็นเบอร์ 11 นะ ไปที่ Curve Layer เปลี่ยนชื่อคานนะฮะ แล้วก็อาจจะ Search Text Group อีกทีหนึ่งนะฮะ และพิมพ์ S นะฮะ แล้วก็เอาสีแดงนี่เปลี่ยนไปที่ Curve Layer นะฮะ แต่ว่าไอ้ตัวบันไดนะฮะ ตัวนี้จะเป็นบันไดนะฮะ จะต้องเป็นเบอร์ 5 นะฮะ เบอร์ 5 นะฮะ ไม่ใช่สีนี้นะฮะ เบอร์ 5 นะฮะ แล้วเราก็จะต้องเปลี่ยนเทคให้เป็นสีเบอร์ 5 ด้วยเหมือนกันนะฮะ เราก็ไปที่ Color นะฮะ แล้วเปลี่ยนไปที่ Text นะฮะ เสร็จแล้วก็ Save Plan to นะฮะ Save Plan to Plan 1 ชั้น 1 นะฮะ แล้วก็จุด5นะฮะ สมมตินะฮะ สมมติว่ามันก็มีความหมายว่ามันสูงจากระดับ 00 อยู่ 50 เซนนะฮะ เพลทนี้ก็คือเพลท 00 นั่นเองนะฮะ สูง บวก 50 ก็หมายว่าสูง 50 เซนจากระดับ 00 อันนี้นะฮะ ส่วนฐานรากเราที่เราใส่-1ก็หมายความว่าหลังฐานรากจะอยู่ต่ำกว่าระดับ 00 นี้ อยู่เมตรหนึ่งนะฮะ ต่อไปเราก็เปิดไอ้แปลน 2 ขึ้นมานะฮะ เช่นเดียวกันเราก็จะต้องโหลด base plan นะฮะ เพื่อดูซิว่ามันตรงไม่ตรงนะฮะ ซึ่งมันก็ไม่ตรงนะฮะ จะเห็นได้ว่าฐานรากไม่ตรง ฉะนั้นเราก็ต้อง move นะฮะ นะฮะ ต่อไปก็สีเหลืองเปลี่ยนไปที่เสานะฮะ ในขณะที่คานก็เป็นเบอร์ 11 นะฮะ อันนี้จะเป็นขอบพื้นนะ ขอบพื้นก็ เป็นเบอร์ 9 นะฮะ แล้วก็มีชื่อคานกับชื่อพื้นใช่ไหมฮะ คราวนี้เนื่องจากว่าชื่อพื้นนี่มันมีน้อย ฉะนั้นเราก็เอาสีแดงเบอร์ 12 นี่นะฮะ เปลี่ยนไปที่แต่ละทีละตัวเลยนะฮะ ที่เหลือ เราก็จะ เราอาจจะ search text group ก็ได้นะฮะพิมพ์ B นะฮะ แล้วก็เอาเบอร์ 11 เปลี่ยนไปที่ text นะฮะไปที่ current layer นะฮะ Open all layer อีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็ save plan 2 นะฮะ ก็นี้ก็จะเป็น plan 2 ชั้น 2 นะฮะ แล้วก็ความสูงสมมติว่า 4 เมตรนะฮะ เราจะเห็นได้ว่านะฮะ นี่ก็จะมีพื้นชั้น 2 ขึ้นมานะฮะ แล้วก็มีบันไดจะสร้างก็ต่อเมื่อมันรู้ชั้น 2 แล้วมีการให้ข้อมูลชั้น 2 แล้ว มันถึงจะสามารถคำนวณลูกตั้งลูกนอนได้ว่ามีความสูงต่างจากระดับชั้น 2 ต่างจากชั้น 1 เท่าไหร่นะฮะ ต่อไปก็เป็นเปิดแปลนชั้น 3 นะฮะ ซึ่งแปลนชั้น 3 นี่ก็จะมี เราก็ต้องทำเช่นเดียวกันนะฮะเราก็เอาสีเหลืองเนี่ย เปลี่ยนไปที่ Current Layer นะครับ ในขณะที่เราก็จะเห็นว่าตรงนี้เป็นแปรนะฮะ และตรงนี้เนี่ย ก็เป็นเบอร์ 6 นะฮะเบอร์ 6 เบอร์ 6 ก็คือขอบหลังคานะฮะ ในขณะที่อันนี้ก็จะเป็นคานนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ 15 นะฮะ ไปที่ Current Layer นะฮะ เสร็จแล้วชื่อของ Truss เนี่ยเราคงจะต้อง ใช้การ edit เอาเพราะว่า มันจะมีตัวนี้กับตัวนี้ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันเป็นของตัวไหนกันแน่ นะฮะเพราะมันอาจจะอยู่ใกล้เคียงกันเพื่อไม่ให้พลาดเราก็จะต้องกำกับหัวท้ายมันนะฮะเราก็ edit text ที่ 1A นะฮะ จากนั้นถ้าเรา edit text โดยขณะที่ current layer เป็นสี 15 นะฮะแล้วมันจับสี 15 มันก็จะไปจับสี 15 ด้วยนะฮะ มันก็จะได้เส้นหัวท้ายขึ้นมานะฮะ แล้วก็ ที่ 1B นะฮะ ที่ 1B นะฮะ แล้วก็ที่ 2 นะฮะ แล้วก็ที่ 3 นะฮะ แล้วก็ save plan to นะฮะ แผ่น3นะฮะ ชั้น3นะฮะ7 เมตรนะฮะ จะเห็นว่ามันจะจัดให้ใหม่นะฮะ
จะเห็นได้ว่าโมเดลเราเนี่ยนะฮะ ก็ มาถึงชั้น 3 แต่ว่ามันไม่มี detail ของ truss มันก็เลย ทำได้แค่นี้นะฮะ ไอ้ติ่งนี้ถ้าเราจะเอาออกนะฮะ สมมุติว่าเรารำคาญไอ้ติ่งนี้ เราก็สามารถที่จะ load plan ได้นะฮะ เข้าไปสั่ง load plan นะครับ เข้าไปที่ไฟล์เหมือนกันนะฮะและสั่ง load plan นะครับ แล้วไปที่ชั้น 3 นะ จะเห็นได้ว่าอันนี้เนี่ยมันมีติ่งแบบนี้อยู่นะฮะ เราก็อาจจะใช้วิธี ที่ดีที่สุดที่ไม่กระทบกระเทือนอะไร ถ้าใช้ extend หรือใช้ trim ก็ได้นะ แต่ใช้ pull นี่จะดีที่สุด นะ pull แล้วก็เอามาวางไว้ที่ตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็ save plan อีกทีหนึ่ง save plan ก็ไปเลือกชั้น 3 นี่นะฮะ ไปเลือกชั้น 3 เนี่ยฮะ จะเห็นได้ว่าไอ้ตัวนี้ติ่งนี้ก็ไม่มีแล้วนะฮะ แล้วเมื่อเราโมเดล นะก็จะไม่มีไอ้ติ่งนี้แล้ว นะฮะไม่มีติ่งนี้แล้วนะฮะ ต่อมานะฮะก็มาเปิดนะฮะ Open นะฮะ Open ครับ แล้วก็ คลิก Detail นะฮะคลิกจนเป็นแถบดำ คลิก Detail แล้วก็โอเค นะฮะ คราวนี้เราก็จะมาดูว่า เราจะทำยังไงนะฮะคือ จริงๆแล้วเนี่ย เรากำลังจะบอกว่า เราจะ save Detail Truss เนี่ย ก็จะต้องเป็นสีขาวเบอร์ 15 สีขาวเบอร์ 15 ตัวนี้นะฮะ สีขาวเบอร์ 15 ตัวนี้ ในแปลนถ้าเราจำได้เราก็ เปลี่ยนสีให้เป็นสีขาวใช่ไหมครับ detail ก็สีขาวเหมือนกันครับ นะฮะ คราวนี้เราจะเปลี่ยนทั้งหมดนี้เป็นสีขาวเลยก็ได้แล้วก็ save ไปเลยก็ได้แต่ว่ามันก็เปลือมันก็ผิด เพราะมันก็จะกลายเป็น2เท่า3เท่านะ2เท่ากว่านะฮะเพราะว่าอันนี้มัน2เส้นใช่ไหมฮะ นี่มัน2เส้นหมดเลย นะฮะดังนั้นค่าที่ได้มันก็จะผิด นะฮะ แล้วก็ ไอตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะไอตัวนี้ก็ด้วยนะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้อง save detail โดยที่ไม่มีไอ้พวกนี้ นะฮะไม่มีแปไม่มีจันทันไม่มีแปแล้วก็ไม่มีไอ้แผ่นหลังคา นะฮะ แต่ว่าแผ่นหลังคาเนี่ยต้องมี นะแผ่นหลังคาต้องมีเพราะว่า เนื่องจากมันเป็นแบบที่ไม่เหมือนกันในแต่ละตัวทั้งสองตัวนี้ไม่เหมือนกัน นะฮะ พอไม่เหมือนกันครับมันก็ไม่มีทางที่จะรู้ได้นอกจากว่าเราจะต้องบอกมันด้วยทางใดทางหนึ่ง ก็คือต้องมาบอกไว้ในรูปตัดนี้ นะฮะดีที่สุดนะฮะ ฉะนั้นเราก็คือ หลังคาเนี่ยถ้าจำได้ไอ้ขอบหลังคาเราใช้สีเบอร์6นะฮะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็เป็นเบอร์6เหมือนกัน นะเอาเบอร์6เนี่ยเปลี่ยนสีไปที่เส้น หลังคาเนี่ยนะฮะ ซึ่งที่จริงไอ้ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนด้วยก็ได้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนด้วยก็ได้แต่เดี๋ยวเราทำทีละตัวฉะนั้นอันนี้เราเว้นไว้ก่อน เว้นไว้ก่อน ยังไงนะฮะ โอเคครับ เมื่อเราเปลี่ยนสีตรงนี้เสร็จแล้วนะฮะ เราก็ปิดซะ แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ close layer select เห็นไหมฮะ close layer select นะฮะ คือเราปิดทั้ง layer เลยนะฮะ แล้วก็ปิด layer นี้ด้วยนะฮะ ฉะนั้นมันก็จะเหลือแต่ truss จริงๆที่เราจะต้อง save แต่ก็ยังไม่สามารถทำได้อีกเพราะว่ามันเป็นเส้นคู่อยู่มันเป็นสองเส้นใช่ไหมฮะ ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ย มันก็วิธีที่ดีที่สุดก็คือเราไปใช้ตัวนี้นะฮะ แต่เราจะต้องกดตัวนี้ Curve Layer ตัวนี้ให้มันเป็นเบอร์15ด้วยนะ เพื่อให้เวลาที่เราทำเราจะใช้ add combine line นี่นะฮะ เพื่อให้เวลา add combine line แล้วเนี่ยสีตัวเส้นที่ combine แล้วเนี่ย จะกลายเป็นสีเบอร์15นะฮะ เราก็ add combine line ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับเนื่องจากว่า curve layer มันคาอยู่ที่15มันจะเปลี่ยนสีไปตาม curve layer นะฮะ ฉะนั้นเราก็จะได้เส้นตรงกลางขึ้นมานะฮะ คราวนี้ก็มีคำถามว่าไอ้เส้นพวกนี้จะต้องจำเป็นต้องต่อให้มันชนกันไหม ความจริงแล้วไอ้ความยาวของเส้นตรงนี้เนี่ยน่าจะใกล้เคียงความจริงมากกว่า เพราะว่ามันเข้าไปไม่ได้เพราะว่ามันชนความหนาใช่ไหมครับมันชนความหนาฉะนั้นไอ้นี่น่าจะเป็นความยาวจริงมากกว่า นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นความยาวจริงมากกว่ามันเข้าไปถึงตรงนี้ไม่ได้นะฮะ มันก็หยุดอยู่แค่นี้นะ ซึ่งอันนี้อาจจะยาวไปด้วยซ้ำสำหรับเส้นนี้ใช่ไหมฮะ ฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยก็ อันนี้น่าจะใกล้เคียงที่สุดแล้วนะฮะ หลังจากนั้นนะฮะเราก็เข้าไปที่EST แล้วไปเลือกไปที่ cross section นะฮะ cross section แล้วเราก็ไปเลือกขนาด ที่เราต้องการ นะฮะ เราจะเลือกอะไรก็ได้ครับ จะเป็นเหล็กฉาก <coughs> เหล็กฉากเหล็กฉากคู่ก็มีนะฮะเหล็กฉากคู่ก็เห็นเป็นรูปเป็นเหล็กฉากคู่ เป็นตัว C ก็ได้นะฮะถ้าเป็นตัว C เรากดตัว C มันก็จะเข้าไปที่ตัว C นะตอนจุดเริ่มต้นของตัว C นะหรือตัว Channel นะฮะ หรือตัว I นะตามตัวอย่างมันก็จะเป็นตัว P ก็คือ pipe เนี่ยท่อนะฮะ เราก็คลิกไปจนกระทั่ง ได้ขนาดที่เราต้องการนะฮะ เราก็เลือกคลิก ตัวนี้นะแล้วก็กด declare นะฮะกด declare กด declare เสร็จแล้วก็มาคลิกแล้วปล่อยนะปล่อย คลิกแล้วปล่อยจนกระทั่งคลุมหมดแล้วเราก็กดลงไปอีกทีหนึ่ง นะฮะคราวนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามันอ่ะเห็นไหมว่าเราเนี่ยการที่เราไม่ได้ปิดนี่นะฮะ เราไม่ได้ปิดไอ้เส้นพวกนี้เนี่ยมันก็จะ declare ซ้ำนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยเราทำไงดีหนึ่งเราอาจจะ undo นะฮะ undo last นะฮะ แล้วเอาใหม่ เราก็บอกว่าจะเปิดเฉพาะสีขาวนะฮะ เราก็บอกว่า open curve layer นะฮะก็คือ open curve layer ก็คือเบอร์ 15 แล้วก็ปิดตัวอื่นนะฮะแล้วค่อยเข้าไป declare เข้าไป EST นะฮะ cross section แล้วก็ไปเลือก ขนาดที่ต้องการ กด declare นะฮะแล้วก็ครอบนะฮะ คราวนี้ก็จะได้ถูกต้องนะฮะแล้วนะฮะไม่มีเกินนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ open all layer อีกทีเข้าไปที่ layer open all layer นะฮะ เพื่อที่จะเอาหลังคาคืนมา เราต้องการที่จะเซฟหลังคาด้วย นะฮะ นะฮะ โอเค เสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่ ปุ่มไฟล์นะฮะ แล้วไปเลือก Save Detail นะครับ ไม่ใช่ Save Detail Edit แต่เป็น Save Detail เฉยๆนะฮะ Save Detail เสร็จแล้วก็เลือก Truss นะ แล้วก็คลิกแล้วปล่อย นะฮะ เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อ T1A นะฮะ ก็มันเป็นตัวพิมพ์เล็กนะฮะ เนื่องจากว่าในแปลนเราเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนให้เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะฮะ เราก็ นะฮะแก้ เอาใหม่นะฮะ เราก็ T1A นะฮะ เสร็จแล้วก็คลิก ปิดไปเลยนะฮะ ถ้าเผื่อมันถูกเซฟแล้วมันก็จะโชว์อย่างนี้ออกมานะฮะ คือมันเป็นภาพที่มันจับประมาณตรงกลางๆเนี่ยว่ามันเซฟได้เป็นแบบนี้นะ ต่อไปก็เป็นตัวที่2นะฮะ คือผมจะทำทีเดียวทั้งหมดเลยดีกว่านะฮะ เสร็จแล้วก็ไล่ดูกันว่าทำได้หรือเปล่า หลังจากนั้นเราก็อันนี้เราอาจจะ ทำไปด้วยก็ได้ หรือจะคอยสังเกตว่าทำยังไง หรือมีคำถามก็ถามขึ้นมานะฮะ ตัวนี้มีหลังคาอยู่ใช่ไหมฮะ เราก็เปลี่ยนสีหลังคาไปเลยไปที่เบอร์6นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ Color แล้วไปที่ Curve Layer นะฮะ เราก็คลิกเปลี่ยนไปเลย จะเห็นได้ว่าแผ่นหลังคาเผอิญเขาทำมาเป็น layer เดียวกัน มันก็เลยถูกเปลี่ยนเป็นเบอร์6ทั้งหมด คราวนี้เรามาสังเกตดูไอ้ตัวส่วนที่เป็น truss เป็นส่วนของที่เป็น truss เนี่ย มันเป็นเส้นเดียวอยู่แล้ว นะฮะ มันก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปทำ combine line อะไร ฉะนั้นเราก็บอกว่าคลิก เบอร์ 15 เลยนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้นี้เรายังอยู่ในฟังก์ชันของการเปลี่ยนสี แล้วก็เป็น Curve Layer อยู่ ฉะนั้นเราสามารถที่จะเปลี่ยนสีขาวแล้วก็คลิก อย่างนี้ได้เลย นะมันก็จะไปอย่างนี้ไปเลย นะโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปเข้าไปคลิกใหม่นะฮะ นะเพราะมันฟังก์ชันมันยังคาอยู่แล้วนะฮะ ฉะนั้นมันก็คือได้เลย ฉะนั้นเราก็บอกว่า open curve layer นะฮะ แล้วก็ close the other นะฮะ นะก็จะเพื่อที่จะเข้าไป declare เราก็เข้าไปที่ cross section ไปเลือกขนาดนะฮะอ้าวสมมุติว่าเอาขนาดเปลี่ยนบ้างนะฮะ โอเค แล้วเราก็ open all layer อีกทีหนึ่ง นะฮะ เมื่อ open all layer แล้วก็ save detail เลือก truss นะฮะ คลิกแล้วปล่อย นะฮะ คลิกแล้วปล่อย พอคลุมหมดก็คลิกอีกทีหนึ่ง นะฮะ ตั้งชื่อ T1B นะฮะ ถ้าเราจำได้ T1B ก็คือตัวในนะ ต่อมาก็มาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็มีสีขาวอยู่แล้วด้วย นะฮะ ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไร ในเมื่อมันเป็นสีขาวอยู่แล้วนะฮะ เราก็บอกว่า open curve layer and close the other เนี่ย นะฮะ แล้วมันเป็นสีขาว มันก็เปิดแต่สีขาวเบอร์ 15 ขึ้นมา มันก็ยืนยันว่ามันเป็นสีขาวอยู่แล้วจริงนะฮะ เราก็เข้าไป declare เราเข้าไปที่ cross section แล้วก็เลือกขนาดที่ต้องการ นะสมมุติว่าจะเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะ กด declare ครอบนะไม่จำเป็นต้อง open all layer เพราะว่า มันเป็นด้านไม่ใช่ด้านสกัด มันเป็นด้านที่ตั้งฉากกับแนวหลังคา ฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ต้องการ เส้นหลังคาโชว์อยู่แล้ว เราก็เข้าไป Save Detail นะฮะ แล้วก็เลือก Truss คลิกครอบนะฮะ แล้วก็ตั้งชื่อ T2 นะฮะ ตั้งชื่อ T2 คลิกโอเคไปนะฮะ เสร็จแล้วก็ Open All Layer อีกทีหนึ่งนะฮะ ตัวนี้เนี่ยมันยังต้องการ Add Combine Line อยู่ เราก็เข้าไป Add Combine Line นะฮะ Add Combine Line เสร็จปุ๊บเราก็บอกว่าเปิดแต่ตัวนี้ปิดตัวอื่น เข้าไปที่ EST ไปที่ Cross Section ไปเลือกขนาดนะฮะ เลือกขนาดเสร็จปุ๊บ Save Detail Truss นะฮะ ครอบ นะฮะตั้งชื่อนะฮะ T3 เสร็จแล้วก็ลองคลิกโมเดลเลย จะเห็นได้ว่าพอมันรู้ รายละเอียด คือถ้าไม่มี detail มันก็ทำแบบคนไม่รู้ detail มันก็ไม่ทำ <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหมมันก็ทำแต่แปลมันรู้ นะฮะ แปลมันรู้ แต่ว่ามันพยายามจะขี่ไอ้โครงหลังคา แต่ไม่มีโครงหลังคาให้ขี่ มันก็เลยไปวางตัวอยู่ที่ระดับ ชั้น7ที่7เมตรเนี่ย แต่พอมันรู้รายละเอียดปุ๊บมันก็ไปวางอยู่หลังโครงหลังคานะฮะ เรามีไอ้เนี่ยเบอร์6สีเนี่ยเป็นสีเบอร์6ซึ่งก็มันจะไม่